สบายดีสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนจ้าพบพ้อกันยามเช้าๆเด้อพี่น้องพบพ้อกับพอลล่าลากินีพี่น้อง ก็สวยกันยังคนสั่งก็มีเด้อนี่
เจ็ดตัวละปี
มายาเป็ดยามเช้าๆพี่น้องตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วแจ้งเลยจริงๆมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งพุ่นละ
โอ้ปนางหมดนะ
ต้นไม้ครับพี่น้อง ตรงต้นไม้คือยุกแห้งแท้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ ต้นไม้คือตีงแห้งแท้ปลาอีหยังปลาปลานางไงปลา ปลาพี่น้อง ปลา ปลา
เฮ้พี่น้อง
บ่แม่นโลสองโลบ่นี่นะ
ลงไป
โลปลายไปเลย กูเกลียดพออยากได้แค่ครึ่งโลว่าซั่นตัวมีอยู่ปลานาง กูเกลียดมันสั่งไว้ครึ่งโลนะโอ้ยพี่น้อง มานปลานางตัวใหญ่ประเดิมตัวแรกปลา ขาวโอสัวอยู่พี่น้อง เฉพาะต้นไม้จังกระดิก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 มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้ามื้อนี้ งามอีหลีนะ สีมันขาวสวยอยู่พี่น้องมึงนี่ตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้โห โอ้ ความยาวเกือบแขนหนึ่งพี่น้องปลานางนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ะปลาเนื้ออ่อน ถูกไปแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันเมื่อนี้สิมานซ้ำใด เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง หกโมงแล้วเริ่มแจ้งแล้ว อ้ายเรือเข้าป่า พี่น้องจ้า เรือหมุนปลาแล้วจ้า บรรยากาศพี่น้องมาใส่เบ็ดยามเช้าๆโอ้โอ้โอ้ นี่พี่น้อง บ้านนาสีดาอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญเด้อนี่พี่น้องนี่ใกล้ๆนี่นี่เสเบิงนี่ นี่บ้านนาสีดาอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญจ้าพี่น้องจ้า บ้านนางตรงข้ามกับบ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะพี่น้อง เอากำลังเลาะยามเบ็ดอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ต้นไม้เคี้ยวอุ่มทุมพี่น้องยามเช้าบรรยากาศเริ่มดีแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกกระตกหนาวโอ้ยอย่าพาหมุนป่า พี่น้องเบ็ดถึกปลาปลาถึกเบ็ดอีกแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ เบ็ดถึกปลาปลาถึกเบ็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด ปลานางเลยเนาะเมื่อนี้คือสิมานนี่แต่ปลานางแหละล่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็ดถึกปลาปลาถึกเป็ดโอ้ยตัวใหญ่เติบเด้อ นี่พอดีเห็ดสูตรสี่พี่น้อง แต่ปลานางนี่ขึ้นจากหน้าน้ำแป๊บเดียวก็ตายเลยพี่น้องเป็นปลาที่แบบว่าตายไวต่อยเขาใส่น้ำในเหือให้มันมันก็ตาย บ่ฮอดชั่วโมงดอก สามสิบนาทีก็ตายแล้ว ได้ปลานางแล้วพี่น้องสองโตจ้ามันคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย อันนี้เบ็ดยังมันได้ครึ่งเด้อหักกระยามได้บอกกี่ลังเองพี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าจะได้จักโตวันนี้จะได้ปลาตองไงบอกพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องมาเลาะยามเบ็ดน้ำกันจ้าเอาแจพุ่นบริมีตละ แจที่มันหลุดเมื่อวานนะ แม่นบ่แจนี่บ่ มาเลาะยามเบ็ดน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า เมื่อนี้สิได้ปลาตองมาพี่น้องพอได้ปลาตองติดต่อกันมาหลายมือแล้ว แต่ได้ปลานางสองโตแล้ว เจ้าบิน ว่ามันหลุดจุดแจนี่แหละนะ วันนี้ว่างเปล่าจ้าพี่น้อง ปลาเหยื่อยังดิ้นอยู่จ้ะ
แล้ว
หลุดปะ
หลุดอีกแล้ว
หลุด
สองมือเลยหลุด
เอามันคือซะต้นไม้มันคือกองขักที่ซะ ถือปลา
ถือ ว่าถือจะจม
ยามเช้านี่บรรยากาศมันดีกล้องก็ใสใสเด้อพี่น้อง นกคือหลายแท้เนาะพี่น้องเอ้ยนี่นก แถวเดียวดกหลายหลาย มันหากระตอกโป่ง ตอนเช้าๆจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ได้ปลาไปสองโตอย่างเป็นทางการแต่รุ่นต่อไปพี่น้องว่าสิได้บ่จ้า ดอกหญ้า เจ้าบินออนลา น้ำลดลงแฮเลยพี่น้องน้ำลดลงตลอดจนเหือข้างโค้งเช้านี่ก็ได้น้ำบกลงตลอดเลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าฝั่งไทยน้ำกำลังท่วมจะได้กระสู่สู่เด้อจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็มีหลายคนอยู่เพิ่นคอมเมนต์ว่าน้ำท่วมบ้านเพิ่นแถวชัยภูมิแถวนี้ หลายคนพี่น้องจะได้กระสู่ๆจ้ารักษาสุขภาพเด้อเด้อ นี่พี่น้องการน้ำบกขึ้นมา พี่น้องมาเลาะยามเบ็ด ปลาคือบ่ถือพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้คือสิบมาไปได้บ่ประทัก มันคือเก่าแหละพี่น้องได้ปลาใหญ่ไปละตัวหนึ่ง แต่ปลานางใหญ่ คันมันถือแล้วเนี่ยเป็นต้นไม้ตีหยึกๆเลยแหละพี่น้อง เพราะเขาผูกเบ็ดใส่กับต้นไม้ น้ำบกลงตลอดจ้า อันนี้ปลาเหยื่อยังบ่ทันตายยังดีดเดวๆอยู่
ลอย
พี่น้องเสือกเบ็ด ปลาเหยื่อยังบ่ทันตายยังดิ้นเดวๆอยู่จ้า เนี่ยไปกระเซ็นเสือกโอ้ยมีแต่เสือกเบ็ดหอยตุ๊ดๆโตนๆอยู่คือบ่เห็นต้นไม้ตีหงิดๆนะฮะ
ถือแล้วตัว ถือก็ตัวนี้
อันยังสปาบ่นะ
ถือใหญ่
ปลาเหยื่อหรือปลาถือ
ไปนี้คือลอยแหง
คือดิ้นแหงแท้
ไปเหนียวมันลอย
พี่น้องเอ๋ย พายเรือสู่น้ำไหล
ถือเนาะปลาตอง
มันมันคือขวหอยอยู่จังซั่น
ตาย
บ่มันเมื่อยดินบ่
ยังอยู่เลยยังไม่ตาย
ยังบ่ทันได้ตายเบ็ดมันน้ำบก พี่น้องถือปลาตองนะจ้าน้ำมันบกพี่น้องเอ้ย น้ำลงจนเหือข้างโคกกสิลาย ลงเป็นแมตรพอแหละ ปลาตองน้อย พอดีลาบซ้ำเมื่อวานอุ้ยตัวนั้นพุ่นตัวใหญ่อยู่พุ่น พุ่นลาโอ้ยตัวใหญ่อยู่พุ่น
ปล่อยไว้ก่อน
เอาตัวใหญ่ก่อน พี่น้องหลังพุ่นถึกตัวใหญ่ดิ้นแห้งเลยบ่แม่นรุดละบ่
ยัง ปล่อยยังวะ
เอาแล้วแล้วแล้วถิ่มฮอดปลาน้อยพี่น้องตัวน้อยไว้ก่อนมารุ่นตัวใหญ่พี่น้องมันดิ้นแห้งเลยมัน เฮาบ่ฮู้ว่ามันลังถือนะฮะเพราะมันเงียบเมื่อกี้มันดิ้นพัว เสียงดังแห้งปลาอย่างวะ ปลาอย่างละ
ปลาตองใหญ่
เอาไปไว้เด้อกระตองแห่งบ่แข็งแรงอยู่ว่าสั่งใหม่ สั่งให้เพิ่นยิบให้ใหม่ ซื้อตารางไปยิบเองก็ได้แต่ว่า โอ้ปลาตองใหญ่พี่น้อง ว้าย ค่อยรู้ค่อยเสียว <laughs> ค่อยเสียว
สี่โล
เมื่อกี้นี่กำลังสิเอาปลาตัวนั้นตัวนี้ผัดดิ้นหลัด
น้อยใหญ่
นี่สุดท้ายก็ได้ปลาตองใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นสี่โลพอตัวนี้นะหืม
ขันไปแล้ว
สี่โลประมาณสี่โลพี่น้องได้ปลาตองใหญ่อีกแล้วจ้าเฮงๆรวยๆจ้าป๊อ พี่น้องจะเบิ่งไหม
ตัวนั้นนี่ว่าจะแล่น
ป๊อสี่โล เนี่ยต้องไปประมาณสี่โลพอละสี่โลกว่าพอละ
ตัวนี้ว่าจะเล่น
ตัวนั้นยังปะไว้ก่อนพี่น้อง กำลังพากันสิเอาปลาตัวนั้นหั่นนะ ผัดว่าทั้งนี้ดิ้นแห้งก็เลยเอาทั้งพี่ก่อนโอ้ยมัดไว้ดีมันสิดิ้นลงป๊อตัวใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่าซูมืออีก
เออ
ใหญ่กว่าทุกมือที่เขาได้มาทางนั้นยังปล่อยเพิ่นหอยตะเลนคือเก่าอยู่ เออมันอยู่รอบนอกเนาะปะตองเนาะหากสิมาถือรอบนอกรอบในยังบ่ถือ
สองหลักติดเลย
ถือติดกันสองหลังเลยพี่น้องเอ้ยหมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย สาบัดหมานสู่มือสู่เว้นเถอะ อันนี้ปลาตองน้อยพี่น้องพอดีลาบ สำหรับคนที่อยากซื้อโตที่บ่ใหญ่ปานใด ได้ยินเสียงปลาตัวนั้นดิ้นถิ่มฮอดปลาตัวนี้เลย ว่าเขาญาติมันหลุดหั่นนะ
ตัวนี้ประหยัดมันหลุดเลยมันน้อย
แม่น
โอ้กินอยู่นะอยู่
สะพอมันจังหอยเนาะเป็ดเขาเลิกโพดมันกระโดดกิน ปลดแต่ปลดมาบดเชือกกันแล้ว ตัวใหญ่นี่ผูกไว้เลย พี่น้องมานคือเก่าคือเดิมแหละพี่น้องเอ้ย แรงสิไปหาเหยื่อเสียเนาะมาใส่ ช่วงนี้ปลากำลังเข่าพี่น้องมาเบิ่งปลาตองใหญ่น้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ตื่น
โพดโพว่าใหญ่ปลานางก็ใหญ่พอสมควรแต่ปลานางเนี่ยมันโตมันยาวเนาะ แต่ว่าปลานางอาจจะว่าสองโลบ่จัก นี่พี่น้องใหญ่แท้ใหญ่ว่า ไปสองโตอีกแล้วเมื่อละสองโต ปลานางสองปลาตองสองไม่ใช่ตัวงามๆมานี่พี่น้องก็ได้แต่ปลาตัวงามๆจ้า จ้า โพดโพว่าป่าพี่น้องเอ้ยสมก็เอาไปหาเหยื่อลำบากมาใส่แหละไปหาตึกหาเหยื่อไปหาไอ้หยังเพื่อสิได้ คนในหมู่บ้านนี่ใส่เบ็ดคือกันกับเฮากระดาษที่มีสองสองสามคนนั่นแหละนะ สองคนที่แบบว่าหาใส่เบ็ดแบบนี้ว่าคนอื่นเขากับบ่ไหวเนี่ยมันต้องหาเหยื่อยากอีกต้องไปตึกเบ็ดหาเหยื่อต้องไปหาหยังมาใส่
เราก็ได้อีกนะ
เพื่อที่ใส่ได้
หลุดไปกัน
สิมีแค่สองคนมีน้องกับอ้ายอีกคนหนึ่งอ้ายอีกคนหนึ่งนะกับหมานพี่น้องเราก็ได้ซุมมือหมานเราก็ได้แขนเบ็ดคือกันนี่แหละ พี่น้องเอ๋ยเฮาก็ยามต่อไปจ้าพี่น้อง เบิดแล้วแหละเบ็ดก็ได้ บรรยากาศริมน้ำคลองยามเช้าๆตอนหกโมงเช้าพี่น้องเอ้ย ปลากาหมาน หมานคักพี่น้องมื้อนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆแล้วบ่มีปลาตัวน้อยเลย ปลานางน้อยก็ถือว่าใหญ่เติบ แกะอ้อมกินหนึ่งกินก็
โลสามร้อยพระสำนัก
อิ่มเบิดเทือน
เขาขายตลาดโลสามร้อยได้หน่อยๆ
เออ สามร้อยจ้ะพี่น้องแต่ปลาตองราคาจะถึกนี่โลละสามสิบพันกีบ
โลละสามหมื่น
สามหมื่นกีบ
โลละสามหมื่น
จุดมันจะจุดว่าสองสี่ สองสี่หกหกจุด โอ้แห่งจุดน้อยแห่งตัวใหญ่เด้ เอาไปอำลาวันนั้นเจ็ดจุดก็โตปักใหญ่แต่บ่สู้ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่แห้งพี่น้อง ประมาณสี่โลกว่าพอดี
ลักสี่
อ่ะเด้อจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่งนะจ้า หกจุดนะจ้าเสี่ยงโชคสองสี่หกหกจุดพี่น้อง
ปลาสี่ตัว
ปลาสี่โตตีสี่หกหกสี่จ้า เว้านัวเว้าเล่นนะพี่น้องเออจะจะไปซื้อได้ แต่จะโอ้ซื้อบ่ถือพอลล่านี่แหละเฮ็ดที่เอื้อยซื้อได้ละสาสิ มีตัวใหญ่คักพี่น้องปลาสี่ตัวมีตัวงาม จังได๋ก็มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีร่ำรวยเด้อจ้าถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลใหญ่ๆเด้อพี่น้องเออ ถึงรางวัลใหญ่ๆว่าถือเลขสามโต้ตรงนะจ้ากันพอได้เบิ่งคลิปนี้ละถือกัน ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะนี่เด้อ ขอให้ทุกคนถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเอ๋ย เราก็เลาะยามเบ็ดต่อไปจ้ะบรรยากาศพายเรือแคมของพี่น้อง มานปะตองจ้ะ ปลากาเพิ่นจองไว้แล้วแหละแต่เมื่อวาน ลูกค้าประจำเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นในหมู่บ้านแหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเวลาเพิ่นสิบอกไว้เลยว่าคันได้ปลายังนะให้บอกเพิ่นเพิ่นสิ ให้เอาไปให้ครอบครัวเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิโอนเงินมาจ่ายพอลล่า คนในหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี่นะเพิ่นบ่ได้เพราะว่า เออ ไอ้หั่นนะเฮาก็บ่แน่ใจเพิ่นสิเอาเพราะว่า เขาเจ้ามาขุดสวนแล้วเขาเจ้าเฮ็ดงานเจ้าเลยขอซื้อปลาตองเมื่อวานนี่สองโลพี่น้อง เพิ่นเลยโทรมาเมื่อวานนี่ เพิ่นก็เบิ่งคลิปไปแหละเพิ่นก็เลยโทรมาว่า มื้ออื่นนะคันได้น่ะล็อกไว้ให้ เลยเด้อเพิ่นว่า คันได้แล้วให้ล็อกไว้ให้เลยบ่ต้องให้ผู้ใด แต่มื้อนี้ก็ได้ตัวใหญ่แฮง แต่คือว่าแล้วครอบครัวเพิ่นก็ใหญ่เพิ่นซื้อให้ลูกให้หลานให้พ่อแม่เพิ่นกินเพิ่นบ่มีคนหานะ เบ็ดนะคือดิน ดินน้ำบ่ สิวอ้ายสิวขึ้นหนาพี่น้องสิวเซียน บรรยากาศพายเรือ ยามเบ็ดพี่น้องเอ้ยสองพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยแล้วก็สิได้เมื่อแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาตัวใหญ่มาก พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะมื้อนี้หมานจ้าหมานแบบโพดโพบักโมบักแตงพี่น้องจ้า ปลาตองใหญ่ พี่น้องความใหญ่ของมัน
ได้อยู่เนี่ยปลาตามติดเรา
โพดโพ มึงนะพี่น้อง
อะไร บอก ได้ได้ไปสวนบอก
โพดฝ่า ใส่อะใส่บอง
ปะตองเลย
อ้ายใส่บองใส่เบ็ดเพียก
ปะตองผมบูชื่อเลย ชื่อชื่อเลยเนี่ย
ซื้อขัดขายแล้วซื้อบ่คนซื้อนั่น เขาโทรมาจองพุ่นแล้ว ไอ้เก๋ไอ้เก๋โทรมาจองอยู่ซุมื้อ
ฮะ มันก็ห่อศพ
เก๋ไอ้โกโทรมาจองอยู่ซุมื้อ
ปลาคือตัวใหญ่เลยป่ะ
ปลาตองน่ะตัวใหญ่แฮงเจ้าก็ตัวน้อยน่ะเป็นลาบ
เสียวไปยังตัวใหญ่นะเสียไปกูตัวใหญ่นะ
ตัวน้อยมีตัวน้อยตัวหนึ่งอันเด้ เอาตัวน้อยเป็นลาบ
มีสองตัว
ตัวใหญ่แต่ของเอเกเพิ่นโทรมาจองแต่เมื่อวานแล้วโทรบอกแต่เมื่อวานแล้ว
สิลาบเปิดพุทธามึงก็บ่ไปขายรถ
โอ้ตัวน้อยสิครับ
ให้พี่นางเห็ดสม
เห็ดสมไม่กินมา
เห็ดสมแซ่บๆให้พี่นางเห็ดสมนะ
สตองมือตัวใหญ่ไทย ตัวนี้สองโลสามโลบ่จัก
โอ้สามสี่พู้นแล้ว เมื่อก่อนต้นน้อยก็ดีอีกไปติดซิ่งนะสามโลครึ่งพุ่น
เนาะ
ปนางกับโล
ได้เมื่อละสองโตสองโต
กันสองไกลๆกันจะตื่นดีนะ
ตะวันก็ได้ปนางซ้ำนี่น้อยกว่านี้น้อยนึง
ตัวใหญ่นะ
น้อยกว่าตัวใหญ่สองตัวปลาเครื่องตัวหนึ่ง
เออเมื่อวานว่าได้ปลาเครื่องหน่อยนะฮะ เมื่อวานเนี่ยก็ได้ปลาตองเมื่อก่อนก็ได้ได้สุมื้ออาทิตย์ละ เป็นอาทิตย์ละ
ครึ่งผู้ ตอกไว้
แถวแก้งพุ่นนะถือที่ดี
แกงใส่แกง
ในแก้งนะ
ถือถือแล้วมีไปใส่
นอกแก้งนะมีแต่ถือปะนะ สุมื้อปลาตอง
มันรุดรับเดียว
พี่น้องสิได้เมื่อยได้บัดนี้
ใส่
เอาปลาให้อ้าย
รุดเพิ่ม
ปลาให้อ้ายแล้วก็สิได้เมื่อปลาให้อ้ายเป็นลาบส่วนตัวใหญ่นะครับกับเพิ่นจองไว้แล้วพี่น้องก็สิเหลือแต่ปลานางปลานางก็สิเอาไปขายคือกันจ้า แล้วก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อจ้า สวัสดีจ้า